สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ ได้เวลาพา น้องวัวและแม่วัวเข้าคอกแล้วนะคะ FC นู่นไปเลยเมื่อไหร่เนาะจะพาฉันเข้าคอก นู่นนะคะ FC นู่น มองมาแต่ไกลเลย มองมาแต่ไกล นี่นะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป กำลังไป <laughs> ไปแล้วไปแล้ว นะผู้เชี่ยวชาญ อ้าวรถเรานี่จะถึงไหมเนี่ย โอ้ยดูมอง มองใหญ่เลยมองใหญ่เลย อ้าวได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วไปไป ไป มองใหญ่เลยมองใหญ่เลยบัว มองใหญ่เลย ได้เวลาแล้วเอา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 เจอหมาเจอหมาเล่นกับหมาเลย <laughs> หมาวิ่งหนีหมาวิ่งหนีหมาวิ่งหนีหมาวิ่ง <laughs> เออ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  <laughs> เอาแล้วหมาดำโดนแล้ว หมาดำโดนแล้ว <laughs> เออเออเอาเอา เอางานนี้งานนี้ <laughs> เอา บุญรอดไม่รู้จะเล่นกับใครแล้วตอนเนี้ย เอา เอา เออเอาควิดเลยควิดควิดอีก เอาควิดเลย นั่นยังไม่ยอมปล่อยเลยนะเนี่ยไม่ยอมปล่อยแล้วเนี่ย แล้วหมามันก็ไม่วิ่งหนีไปไหนด้วยนะ เออเอา ดู ดูวีวือวีวืออยู่แถวนี้แหละ ไม่ยอมไปไหนเลยดู รู้เลยมาจากไหนเนี่ยหมาตัวนี้น่ะ รู้เลยว่ามาจากไหน นั่นมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นอีกแล้ว
หนีหนี
นี่
เออหนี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 
เอาเอาเอา
บุญรอดวิ่งไล่เล่นกับเพื่อนใหม่นะ
เพื่อนใหม่นะเนี่ย
นำโชคไม่เล่นด้วยแล้ว
อ๋อโดนกัดหูบ่
โดนกัดหูไม่เล่นแล้ว
โอ้โหอันนี้ก็เล่นกัน เขาเล่นด้วยกันนั่นน่ะ เอา
ไม่ยอมเล่นด้วย
เออ <laughs> นั่น เขาบอกว่าทำไมเดินชอบเดินตามข่อยแท้
ไม่ยอม
ข่อยไปทางไหนก็เดินตามข่อย
เล่นด้วยก็ไม่ยอมเล่นด้วย แหมทำเป็นหยิ่งเนาะ
โอ้ ยดู
ทำเป็นหยิ่งเนาะบุญหลง
<laughs>
รอดทำเป็นหยิ่ง ทำเป็นหยิ่งไป นี่มันเล่นกับน้ำโชคนี่แต่อย่าดึงหูมันอีกนะ
<chuckles> ใครโดนใครโดน
เอามันไอ้ น้ำโชคเลยโดน
อ๋อ เอาไปเล่นกับแมวแล้วไปเล่นกับแมวแล้วเอาโทรศัพท์โทรศัพท์เอ้ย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 
กัน
<chuckles> เอาตอนนี้ไปเล่นกับแมวแล้ว <chuckles> เอาแล้วเอาแล้วเล่นกับแมว <chuckles>
แต่นักก็ยอมให้เขาเล่นนั่นน่ะ
เออเออเอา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 
มันคงจะหมั่นเขี้ยวนะ
เอา
นั่น
<chuckles>
ดึงหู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 
เออ
แต่การมันได้เกาหรือเปล่า
เอาเล่นเลิกเล่นแล้วบอกเอา ไปเล่นใหม่แล้วบุญรอดไปเล่นใหม่แล้ว บุญรอด ไปเล่นกับน้องแมวใหม่แล้วไปแล้ว
น่าจะสอง
เขาไปเล่นด้วยกันแล้ว
อ่ะข้านขอยืมเกาหน่อย ขอยืมเกาหูหน่อยมันเป็นคัตเติ้ลบัตให้ก่อน
เอา เอา เออ
เออนั่นแหละ
เออเออเออ
มันคงคิดว่าแมวนะเหมือนเปรียบเหมือนคัตเติ้ลบัตใส่มาก็มีนะ
เออเออเอา เออเอาเกาหน่อยขอเกาหน่อย
มันเกาหูมันกันหูนั่นน่ะ
เออเอา
มากินน้ำแล้วนะ
เอา มาแล้วบอก เอาเอาโอ้ยเฮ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 ้ย
อ้าว กลับบ้านเลยเหรอ กลับบ้านเลยเหรอ
อ่ะเอาโอ้ย อุ้ย
โชคโดนอีก
นำโชค บุญรอดอย่าไปทำนำโชค
มันบอกว่าไม่เล่นดีกว่า
ไม่เล่นดีกว่าไปแล้วนำโชคโดนแล้ว นำโชคโดนเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
บ้านมืดแล้ว
ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเร็วเร็วเร็วๆไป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 
จังเลย
ไป แล้วเมื่อกี้ไปทำอะไรเพื่อนน่ะ เขาอุตส่าห์เล่นด้วยนะ
นี่น่าละไอ้ดำมันถึงวิ่งหนี
ไปเร็วๆไปพาแม่ไปแล้วน่ะแม่ไปแล้วเร็วไป ไปไปไป ไหนนำโชคไปอยู่ไหน
นี่ไงแอบอยู่นี่
ก็บอกว่าไม่เล่นด้วยดีกว่า
โดนเหรอ
โดนแล้วเมื่อกี้น่ะ
มันเล่นแรง
โอ้โหมาเล่นแรงเลยบุญรอดน่ะเมื่อกี้หวานมากเลย แวะทุกวัน อ้าวอันนี้ตัวไหนมานี่ นี่ตัวไหนจะมาแล้วปาดานี่ตัวไหนนี่ นี่อะไร
เจ้าพารวย
อ่ะพารวยเร็วๆ
อันนี้แหละมันบอกว่าอะไรนะ
เออ
มันไม่เคยเห็นโทรศัพท์แล้วมันคาบโทรศัพท์เลยนะ
เอา
เออ
เหรอ พารวยคาบโทรศัพท์เลย
มันเข้าไป
กระถินอ่ะบุญรอดถือกระถินอ่ะ
แล้วเห็นโทรศัพท์มัน นั่นอยู่มันก็คาบเอาเลยนะ
อืม อืมอืม
กระถินอ่ะ
นำโชคนำโชคไม่มาเลยนำโชคหายไปเลย
มันเหลือเอ้ย
นำโชคหายเลย
โชคโดน เตะหู เล่นอันหนึ่งกับตัวเล็กอันหนึ่งตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่ากันมันก็เล่นด้วยกันได้
ให้ลูกกินมันใหญ่บ้างสิเองอะบุญเหลือ
เออค่อยเด็ดไว้ค่อยก็ลืมเลย
โอ้โห
อร่อยเลย
แย่งลูกกินตลอดเลยสงสัยตั้งท้องแล้วมั้งอยากกินเยอะ
ค่อยเด็ดไว้แล้วค่อยก็ลืมเลย
อืม
ๆอยากได้แคลเซียมไปบำรุงกระดูกใช่ไหม
อืม
มันเป็นต้นกระถินที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์นั่นกระถิน
ที่บ้านเขา
ท้องฟ้าสวยจังเลยท้องฟ้าใกล้ลับขอบฟ้า
กินอ่อนๆแล้ว มาเลย
โอ้ สีส้มสวยมากท่านผู้ชม
ใครตามมา
สวยมากเลยนะคะ FC
กินอ่อนๆแล้ว
ท้องฟ้าสวยมากเลย
กินอ่อนๆแล้วตามมาตามมา
ไปแล้ว หลอกวัวด้วยผักกระถินแล้วตอนนี้
นี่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 
มันไม่เข้าคอกใช่ไหมหลอกมาเลยงานนี้
โอ้สวยจริงๆด้วย
โอ้
โอ้โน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 
เร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวยมาก
สวยเนาะ
นะ
เอาวิ่ง
<laughs> ไปแล
เข้าไปในคอกเล้
ว
ย
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างในโยนเข้าไปแล้วไปดิ
เข้าไป
เอา เอา เอา
โน่นอยู่ในคอกนู่น
มันมองไม่เห็น
เอามองไม่เห็นเหรอ
เออ
ไป
มาเข้ามา
เอา เร็ว เข้าคอก เข้าคอก เร็ว เร็ว นั่นกระถินอยู่ข้างในน่ะ
นี่ มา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 
ไปเร็ว ไป ไป ไปเร็ว ไป ไป เอาเอา
ลื่น
<laughs> เอา ไม่เข้าเลย
เข้าไป
ไปแล้ว
เข้าไป
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ย่าลูซี่ขึ้นถึงไหนแล้วนี่
ไม่ค่อยโตทีหลังโตหมดแล้ว
ย่าลูซี่ค่อยๆขึ้นมาแล้วเนี่ย
ลูซี่โตช้ามากเลย
นี่ ย่าลูซี่ โตช้ากว่าปอเทืองอีก
พอเฟืองสูงคืบกว่า
โอ้ดูข้าวตั้งท้อง โอ้ย ดูสวยจัง
Samsung S24 Ultra
เกี่ยวลงไม่ได้เอามา เกี่ยวยาก
บ้านไทย
หน้าบ้านค่อย
เดี๋ยวไปก็ได้ นี่หรอ
ท้องฟ้าสวยจังเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ FC